วันที่ 18 พฤศจิกายน 2518 สูงสุดสู่สามัญทั้งเจ้าทั้งพระ สัจธรรมของโลกนี้ตามหลักไตรลักษณ์ พระเจ้าแผ่นดินลาวและพระอัครมเหสีทรงบาทสมเด็จพระสังฆราช บุญทัน ในบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เมื่อวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2518 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ปีเถาะ อีก 15 วันต่อมาเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2518 พระองค์ทรงถูกอำนาจการปกครองใหม่โค่นล้มพระราชบัลลังก์เป็นสามัญชน จากนั้นถูกส่งเข้าค่ายจนสวรรคตในค่ายนั้นพร้อมพระญาติวงศ์บางส่วน นับว่าวงศ์กษัตริย์ล้านช้างตั้งแต่เจ้าพ่อขุนลอปฐมกษัตริย์ โอรสองค์ที่ 1 ของเจ้าพ่อขุนบรม จากทุ่งนาน้อยอ้อยหนู เมืองเถงอ ลงมาสร้างสุวรรณภูมิอาณาจักรล้านช้าง หรือเมืองชวาใส่ชื่อเมืองใหม่ว่าเชียงทอง หลวงพระบางในปัจจุบัน แต่ประมาณปี 1200 นานได้ประมาณ 1318 ปี มีพระมหากษัตริย์ขึ้นครองราชย์ต่อกันมานับได้ 75 พระองค์ได้สิ้นสุดลงในวันนั้นเอง อีก 21 วันต่อมาสมเด็จพระสังฆราชพระประมุขสงฆ์ก็สิ้นสุดการทรงดำรงตำแหน่งพระประมุขสงฆ์ลงโดยปริยาย ในเดือนนั้นในปีเดียวกันนั้นเอง ภายหลังทรงหนีข้ามโขงมาฝั่งไทย จนสิ้นพระชนม์ที่ไทย